สวัสดีครับผม ขอเสียงหม่อมหมีปอนได้ไหมอะ
มีแบบนี้ด้วย
หม่อมหม่อมมีน้องปอน
นอกจากแฟนๆชาวไทยที่มาในวันนี้แล้วนะยังมี international
เอาเลเข้ามาเลเข้ามา
เดี๋ยวลูกทีมของปอนอยู่ด้านนู้นเลย
Welcome Welcome ยินดีต้อนรับครับ
มามาดูทีมผมมาฝั่งนี้มาเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เกมนี้ง่ายมาก
ง่ายที่สุด
ง่ายที่สุด
ที่สุดเลย
ง่ายที่สุดนะฮะเดี๋ยวเราจะให้เล่นพร้อมกันเลยเล่นแข่งกันอันนี้ก็เหมือนนะ
ได้แล้ว มันใส่ของแล้วมันสะพาย
ใส่ของและสะพาย
อันนี้เหมือนไหมภูวินคล้ายอยู่นะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วแต่
อ่ะอ่ะอ่ะ
ใกล้แล้ว
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่อีกแบบอีกแบบนึง
อ่ะอ่ะ อ่ะ
เฮ้ยอันนี้เฮ้ยก็ก็ได้นะ
ก็ได้นะ
อันนี้ลูกทีมปอใช่ไหม
ครับ
ได้เลยนะเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนะครับเป็นของทีมปอที่ได้ไป
Congratulations
เดี๋ยวให้ดูเฉลยนี่
กระเป๋า
กระเป๋านะฮะคือคำว่ากระเป๋านั่นเองนะเออแต่อันนี้ก็ยากแต่เมื่อกี้ตอนแรกก็เหมือนกระเป๋านะ
อันนี้จริงๆเราก็ได้ด้วยคำใบ้ที่ให้เนาะสะพาย
ใช่เหมือนกระเป๋าที่แบบใส่ไปเรียนกระเป๋าเป้
ของอย่างเงี้ย กระเป๋าเป้ เออ
อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าอ่ะให้ทีมปอนไปแล้วกัน
ครับ
นะครับไปสู่ข้อขอตอบว่า
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทส
คู่ซ่า
แย่แย่
โต้ขอตอบว่า
อ่ะแล้วผมจะเรียกต่อ
ใช่
นะครับ
โอเค
โอ้
ถึงแม้ว่าคุณจะรู้คุณพูด keyword ไม่ได้
ก็ไม่ได้คะแนน
ก็ไม่ได้คะแนน
ก็ถามก็ถาม
อ๋อ
เออเดี๋ยวพี่ออฟช่วยบอกนะฮะเดี๋ยวทีมงานช่วยจดคะแนนเนาะวันนี้หนูหนึ่งวีหนึ่งวีหนึ่งนะครับสิบเอ็ดคำนะครับปอนพร้อมไหม
ได้ครับมา
พร้อมครับพร้อม
ภูวินพร้อมไหม
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต้ขอตอบว่าพร้อมครับ
เรสโต
เยี่ยมมากพี่ออฟพร้อมไหม
พร้อมครับ
เออ
ไปเลยละกัน
ทั้งยี่สิบท่านพร้อมไหมฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับ
อย่าพูดนะ
อย่าพูดห้ามพูดนะ
ขอบคุณครับ
ถ้าพร้อมแล้วสิ่งของที่ต้องคู่กันคู่แรกคือ
อันนี้มาครับ
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต้ขอตอบว่า
ภูวินตอบว่า
ช้อนส้อม
ช้อนส้อมถูกต้องและคู่ที่สองคือคู่อะไร
ตายแล้วตายแล้วแพ้แน่เลยทำไม่ทัน
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต้ขอตอบว่าเสื้อกับกางเกงครับ
ถูกต้องเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ผมว่าผมรู้ชะตากรรม
บอลสู้แล้วคู่ที่สามมาแล้ว
โอ้
ห้ามพูดห้ามพู
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าเทสคู่เทสโต
คู่เทโซ่
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต้ขอตอบว่า
เอามึงไม่ให้เกียรติคนนี้เลยเหรอ
ผมยังศูนย์คะแนนอยู่เลย
อ่ะอ่ะอ่ะให้ให้เขาตอบอ่ะตอบ
ให้
ภารกิจแฟนต้า
ไปไปภารกิจคู่ซ่า
โอเค
เออ
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต้ขอตอบว่าตะเกียบครับ
เฮ้ยผิด
รับไม่มีเซนส์เลย
ถ้าอย่างนั้นภูวินเหมือนจะตอบเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ
นะ
มันกินตอนเช้าเช้ากินตอนเช้าเช้า
อ๋อภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโซ่ขอตอบว่าน้ำเต้าหู้กับปลาต้องโกะครับ
โอ้โหแล้วทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย
หนูจ้าหนูไม่ใช่รุ่นพี่หนูไม่ใช่รุ่นนี้
รุ่นนี้เขายังไม่กินกัน
หนูอาจจะ breakfast ไปแล้ว
หนูอาจจะกินเออไข่ดงไข่ดาวเบคอน
ใช่
พวกเรานะกิน
โตมาแบบนี้เลย
โอเค อ่ะคู่ที่สี่ครับนี่คืออะไร อะไรบนท้องฟ้า มันอยู่บนท้องฟ้า
รักไม่ใช่ดวง
เฮ้ยใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะ
อ๋อ
ฮะ
อุ้ย
ภารภาร
อุ้ย
ขอ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาให้น้องตอบ
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต้ขอตอบว่าพระอาทิตย์กับดวงจันทร์
ถูกต้อง
เก่งเธอเก่ง
เดี๋ยวขอย้ายฝั่งขอไปอยู่ข้างปอนแป๊บ
อาเปิล
โอ้ผม
เดี๋ยวขอไปให้กำลังใจปอนแป๊บ
ตั้งใจฟังทุกคนมากเลยฮะ มีผู้จัดการนั่งขำอยู่ข้างหลังนะ
มันยากมันยากมันยากตรงที่ว่ามันต้องลุก
ครับต้องมีคนช่วยหน่อย
ใช่นะฮะ
ต้องมีพี่ไงมายืนช่วยผมเนี่ยโอเค
ได้เดี๋ยวพี่ช่วย ข้อที่สี่ผ่านไปต่อไปเป็นคู่ที่ห้าครับไปได้เลย
มา ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโตครับขอตอบว่ายาสีฟันกับแปรงสีฟันหรือ
เฮ้ย
ตาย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 
อันนี้อันนี้เขาผมยังไม่ทันได้หายใจเขาตอบแล้วเนี่ย
อันนี้คือเขาเอาจริงเกินปอน
เอาจริงเกิน
พี่ออฟเขาเอาจริงเกิน
ขอโทษ
เอออ่ะถูกต้องนะฮะ ห้าผ่านไปต่อไปเป็นคู่ที่หกครับ
ภาร
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต้ขอตอบว่ารองเท้าสองข้าง
แฟนตา
ไม่ใช่
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต
ภารกิจ
เอาแล้วปอนตอบ
เออไอ้ปอนบ้างดิ
ปอนนะ
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต้ขอตอบว่ารองเท้าถุงเท้า
ถูกต้อง ไม่ผมผมเข้าใจแล้วคือปอนเป็นคนขี้เกรงใจเว้ยเวลาคนอื่นพูดมาแล้วปอนภารกิจคุณแล้วพอคนอื่นพูดก็เขาไม่พูด
ใช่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  ใช่ ใช่ ไม่เป็นไรพออายุเยอะขึ้นมันจะรู้เอง
แล้วก็
อ่า
ว่าไม่ต้องเกรงใจมาก ไม่ต้องเกรงใจมาก
ปอน ขี้เกรงใจผมขี้เกรงใจนี่คือคู่ที่หกต่อไปเป็นคู่ที่เจ็ดครับ
ครับ โอ้ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต้ขอตอบว่าค้อนกับตะปูครับ
โอ้โห
ไปรถโรงเรียนเยอะๆไปรถโรงเรียนเยอะๆพูดพร้อมกันไหม
โอเคแล้ว
โอเค
ห้าสี่สามสองเฮ้
ภารกิจเอาเอา
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ไม่ต้อง
เอาเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาตั้งแต่แบบคำแรกดีกว่า
โอเคครับ โอเคอ่
อ่า
ห้า
โอเค
าโอเค
สี่สามสองภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต้
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต้ขอตอบว่าแฟนต้าคู่เทสโต้
ขอตอบว่า แฟน
เป็นคำตอบที่ถูก ต้อง
มันจะดีป่ะวะเนี่ย
ไม่ ก็ไม่ต้องภารกิจคู่ซ่าแล้วทีหลังก็ตอบแฟนต้าคู่เทโต้ไปเลย
ครับ โอเค
เพราะเมื่อกี้พอพอไปพูดยาวๆปุ๊บตะกุกตะกักเลย
อ่าเท่ากับว่า
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มอบมอบเอามือหน่อย
ขอบคุณครับ อันนี้เอาไป
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้สระผมเหรอ
ทำไมอ่ะ
หัวมันเชียว
โอ้หนักมากทุกคน
อันนี้น่ารักอันนี้น่า
ไหนใส่แมส
นี่พร้อม
รักอ่ะอันนี้น่ารักหัวอะไรอ่ะแตงอะไรอ่ะแตงโมอ่ะเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ส้ม
ตีปากแตกเลยแตงโมมันสีแดง
พูดไปเรื่อยเรา
ไหนใส่ได้ป่ะอ่าโอเค
โอเค หัวกำลังเลมอนเลยนะฮะอ่ะถ่ายรูปซะหน่อย นะและนี่คือภารกิจคู่ซ่าแฟนตาคู่เทสโตของเรานะครับ ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะเราอยู่คู่เทสโตนะฮะ ย่อย่อให้ย่อให้นะฮะ แฮชแท็กวันนี้นะภารกิจคู่ซ่าแฟนตาคู่เทสโตนะฮะได้รูปทั้งสามคนแล้วก็ใส่กันเข้าไป
ได้รูปกันยังได้รูปกันยัง
เขาโบสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีนะระวังเรื่องกระจกนะ
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอตรงนี้มองไม่เห็นเหรอ
You okay bro? You okay? เป็นยังไงบ้างฮะผมร้องเพลงเพราะขึ้นไหม จะไม่มีมีใหม่ใช่ไหมฮะ โอเค good
มันจะไม่มีมีใหม่ต่อไปแล้วเพราะวันนี้เขามาแก้ตำนานครับ
วันนี้ผมจะมาแก้ตำนานนะผม
กับบทเพลงขั้นตัว
กับบทเพลงต่อไปครับผม
เลย
มึงเนี่ยโคตรพิรุธเลย
ไม่ไม่มีอะไรเลยจริงๆอะแต่สิ่งที่มันมีอะไรก็คือเราเรามีเซอร์ไพรส์พี่อ๋อ
ครับ อ๋อเซอร์ไพรส์ของเราคืออะไรครับ
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาไม่นานนะฮะเป็นวันเกิดของน้องภูวินเขา
ครับ ครับ เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาร่วมกันร้องเพลงให้ birthday ให้มันดังกึกก้องสยามเซ็นเตอร์เลยโอเคไหม
ครับผม
Happy birthday to you โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเพลง Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ภูวิน Happy birthday to you Happy birthday to you ภูวิน Happy birthday Happy birthday อ่ะท่อนสุดท้ายให้ปอนท่อนไหนให้ปอน
อ่ะปอนปอน
Day to you โอ้ย
อธิษฐานก่อนอธิษฐาน
ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ร่ำรวย
ไอเราก็ร้องเปิดให้มันแบบช้ามาเลย
ต้องมาเร็ว
เพลงก็มาแบบ
โอ้โห
เอาซะเอาซะแดนเลย
ยังไงครับ
น้องภูวินนะครับก็เพิ่งครบรอบอายุ
อ่า
ยี่สิบ ปีไปหมาดๆ
ยี่สิบเหรอภูวินเพิ่งยี่สิบเหรอ
ใช่ครับ เราก็เคย ยี่สิบ มาเหมือนกันพี่อ๊อฟ
ใช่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 
ถึงแม้มันจะสิบกว่าปีที่แล้วก็ตาม
สิบสองเอง
ผมประมาณ เก้า ปีที่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะก็ Happy Birthday นะครับน้อง ภูวิ
Happy birthday ครับ
น
มีความสุขมากๆนะครับ
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับที่มา Happy Birthday อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปกับเค้กหน่อยสักหนึ่งช็อต
ได้ ได้เลยมาเลยมาเลยมาเลยเอามาตรงไหน
เอ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเองนะครับ นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของเขาในวงการบันเทิงของประเทศไทย คุณภูวิน
เค้กโคตรใหญ่
เขาไปกระทบไปจับมือทอมครูซมาแล้วคุณเห็นหรือเปล่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โคตรโกงอ่ะผมไม่เป็นโคตรโกงภูวินอิจฉามาก
ผมเช้าเวอร์ มือนี้นะครับที่จับมือ
มือนั้นเลยเหรอเฮ้ยพี่ออฟรีบจับเร็ว กระทบไหล่นะฮะ
ครับอันนี้เก็บก่อนไหมอ่ะอันนี้ไปเก็บก่อน
ขอบคุณนะครับขอบคุณเค้กด้วยนะครับแล้วก็อ่ะถ้าอย่างนั้นไหนๆก็ถ่ายรูป อ้าวได้ครับ ได้สามคนด้วย เห็นหมดเลยนะเห็นถึง ถึงนู่นเลย ถึงป้ายปอนภูมิตรงนู้นเลย สวยเลยนะฮะช็อตต่อไปนะครับ เดี๋ยวทั้งสามคนอยู่บนเวทีนะ โอเคโชว์สเต็ปกันพอประมาณ เดี๋ยวพี่ออฟเชิญตรงนี้แป๊บนึงนะฮะ ต่อไปก็เข้าสู่ช่วงของ photo session กับปอนกับภูวินนะครับ ทั้ง สิบห้า คนนะครับ เชิญได้เลยนะฮะ คนแรกใช่ไหมครับอ๋อคนแรก ทำไมอ่ะ หนูยังไม่พร้อมเหรอ อ๋อจะเติมหน้าก่อน โอเคฮะ ใครเติมหน้าเสร็จแล้วเชิญได้เลยนะครับ อย่าลืมเอาเค้กกลับบ้าน ต่อไปเชิญเลยพี่ออฟนะฮะ